มาจ้า มาพ้อกับบุ๋มอีกแล้วจ้า มื้อนี้บุ๋มจะเอาวิธีทำเหรียญโปรยทานตะกร้อมาให้เบิ่งจ้า วิธีการเฮ็ดโปรยทานลายนี้ก็สิเฮ็ดง่ายอยู่จ้า แล้วก็ลูกน้อยตาฮักเนาะจ้า เรามาเบิ่งกันเลยจ้าว่าเราสิเฮ็ดแบบใด ก่อนอื่นให้ตัดริบบิ้นยาวยี่สิบเซนจ้า ในลักษณะแบบนี้เด้อจ้า จากนั้นให้เราก็สิคีบขา เฮ็ดเป็นขาคู่เนาะจ้า เพื่อขึ้นตัวตะกร้อ การขึ้นนี่ก็สิตามบุ๋มเฮ็ดเลยจ้า เราได้ขาที่หนึ่งแล้ว เราก็เริ่มมาเฮ็ดขาที่สองจ้า พับริบบิ้นแบบนี้เด้อจ้า จากนั้นเราก็พับลง ใส่เส้นที่อยู่ข้างล่างน่ะ พับขึ้นไปแล้วก็สอดเข้ารูจ้า นี่เราก็สิได้เป็นสองขาเนาะจ้า จากนั้นเราก็เริ่มเฮ็ดตัวฐานจ้า ใส่ขวาทับซ้ายจ้า จากนั้นเราก็มาเริ่มพับจากด้านข้างเนาะจ้า แบบนี้จ้า สลับไปเรื่อยๆจ้า เราสิเฮ็ดแบบนี้ทั้งเบิดสี่เทื่อเนาะจ้า เราเฮ็ดข้างขวาแล้วเราก็มาเฮ็ดซ้ายจ้า ให้เราสลับไปเรื่อยๆจ้า สลับวางเส้นเนาะจ้า นี่เราได้สามรอบแล้ว ให้เราใส่เหรียญได้เลยจ้า เพราะว่าลายนี้สิใส่เหรียญทีหลังบ่ได้เนาะ จากนั้นก็ให้เราขึ้นพับอีกเทื่อหนึ่งจ้า เป็นเทื่อที่สี่ พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วจ้า มันก็สิขึ้นรูปร่างแล้ว ให้เราพับ พับลงจ้า ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็สิมาสอด สอดริบบิ้นล็อกเนาะจ้า เพราะว่ามันเป็นรูปร่างแล้ว เราก็สอดตามลายเลยจ้า พอเราเฮ็ดแล้วมันสิมีสามารถสอดเข้าลายอัตโนมัติเลยจ้า แบบที่บุ๋มเฮ็ดเลยเนาะ ก็สอดตามสีเลยจ้า บุ๋มใช้สองสีเพื่อว่าความเข้าใจง่ายเนาะจ้า นี่หน้าตาลูกตะกร้อก็สิเป็นแบบนี้จ้า จากนั้นให้เราดึงริบบิ้นให้กระชับจ้า พอดึงกระชับแล้วให้เราสอดจ้า สอดปลายริบบิ้นเก็บปลายริบบิ้นทั้งเบิดเลยจ้า ก็สอดไปตามลายเพิ่นเลย สำหรับลายนี้ก็ลูกน้อยก็เฮ็ดง่ายอยู่จ้า สำหรับบุ๋ม บุ๋มก็ว่าเฮ็ดง่ายอยู่ พอเราสอดเก็บเบิดแล้ว เหลือปลายริบบิ้นให้เราตัดถิ้มออกทั้งเบิดเลยจ้า การตัดนี่ก็ให้เราตัดจำเลยจ้า แต่ว่าระวังเด้อมันสิตัด อั่น ตัดข้างล่างขาดเนาะจ้า นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โปรยทานลูกตะกร้อเนาะ วิธีทำต่างๆบุ๋มก็สิเอามาให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า